ผมสงสารเขาเขาอายุเยอะแล้วอย่าไปพูดถึงเขาเลย นะ ผมก็อายุเยอะแล้วเขาก็อายุเยอะกว่า <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นักข่าวไม่ร้องเพลง Happy Birthday หน่อย
Happy birthday ให้หัวหน้าต้นเสียงก็ได้ค่ะ
ร้องเลย
คุณอิงนำเลยค่ะ
ไม่เอาไม่ใช่นักข่าวนะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
นะครับ
มีความสุขมากๆค่ะแข็งแรงค่ะ
หน้าตาวันนี้สดใสมาก
วันนี้ดูสดใส
สดใสมากค่ะ
หน้าตาสดใส ยิ้มทั้งวันดีใจ มันเป็น ความอิ่มใจ นะ ลูกๆก็อยู่หลาน